เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะอ่า กับ คิวเคลือบแก้ววันนี้นะฮะหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าคิววันนี้คืออะไรก็คือคิวเคลือบแก้วนั่นเองนะครับกับ ทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับท่านสำหรับตอนนี้นะครับเริ่มเตรียมผิวเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็มีของแต่งมาบ้างแล้วนะครับ MU-X คันนี้นะฮะสี ออกน้ำตาลเป็นสีธงนะของ MU-X เขาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ กำลังเตรียมผิวในเรื่องของการเช็ดด้วย ไอ พี เอ นะครับหลังจากที่เราขัด เคลือบแก้วขัดก่อนเนี่ยเตรียมผิวแล้วเนี่ยเวลาถ้าเราขัดไม่จบเนี่ยหรือว่าเอาน้ำยาขัดเยอะเกินไปเนี่ย ตอนเช็ด ไอ พี เอ เนี่ยมันจะฟ้องรอยขึ้นมาอันเนี้ยเป็น ไอ พี เอ นะเวลาขัดเสร็จอะถ้าขัดไม่จบนะมันจะขึ้นรอยตรงนี้ไม่จบเนี่ยตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้เดี๋ยวลงฟินาเล่หน่อยนะตรงนี้ฝั่งไหนพี่เอทำใช่ไหมเออตรงนี้เพิ่มนิดนึงเห็นปะนี่คือการตรวจงานนะครับปกตินะครับเพราะว่าถ้าเรายังคงเห็นอยู่เวลาเราเคลือบไปมันก็ยังเห็นอยู่เพราะนั้นจะต้องต้องเนียนต้องรายละเอียดกับมันนิดนึงนะครับ ตรงไหนที่ยังมีรอยอยู่ต้องต้องขัดนะครับเนี่ยอย่างฝั่งนี้เรียบร้อยเห็นไหม จะไม่มีรอยไม่มีรอยเส้นขึ้นมาแล้วฝั่งนู้นจะมีรอยเส้นอยู่นิดนึงเดี๋ยวต้องไปขัดเพิ่มนิดนึง นะ เพราะว่าเวลาเราขัดไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยที่มันไม่เห็นรอยเนี่ยมันอาจจะเกิดจากน้ำยาขัดเนี่ยมันเยอะเกินไปตอนขัดเสร็จมันจบจริงแต่เราเอา ไอ พี เอ เช็ดออกเนี่ยรอยเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะฮะเพราะว่า เราใช้น้ำยาขัดเยอะเกินไปการใช้น้ำยาขัดเยอะไม่ได้เป็นผลดีนะครับอันนี้บอกก่อนที่ผมสอนไปเลยนะ สำหรับกระบวนการการทำงานของเรานะฮะ การขัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือน้ำยาอันนี้เราใช้เราใช้เราใช้ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนที่ทางช่างขัดเราต้องรู้เลยนะเวลาเราขัด น้ำยาที่เยอะเกินไปนะครับโอเคมันดูมันดูว่ามันดูว่าเงาจริงมันดูว่ามันจริงบางทีมันมากๆเนี่ยเคลือบแก้วไม่ติดด้วยนะเคลือบแก้วไม่ติดเป็นยังไงเวลา ออกไปแล้วกลับมาแล้วแป๊บเดียวเอง มันเป็นรอยเหมือนเดิมนะครับหรือว่าบางทีขัดไม่สุดจริงขัดไม่ถึงไม่ถึงมันบางทีเอ่อคราบขี้นกคราบรอย คราบน้ำบางคันนะ มันออกตรงนั้นก็จริงนะครับแต่ถึงเวลาเนี่ย เคลือบเสร็จอบเสร็จเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะว่าหนึ่งอาจจะใช้น้ำยาในการขัดเยอะเกินไปรอบอาจจะ สูงไปนะครับอันนี้ขั้นตอนในการทำงานเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับบางทีเจอรอยอย่างนี้เอาละรู้แล้วต้องใช้แบบไหนต้องใช้ความเร็วเครื่องเท่าไหร่ต้องใช้ฟองน้ำแบบไหน ในการขัด ต้องใช้ขัดกี่รอบต้องลงกระดาษทรายไหมนะครับบางบางทีต้องลงกระดาษทรายด้วยนะบอกเลยนะบางคันอ่ะเป็นรถที่โดนคราบน้ำคราบขี้นกมาหนักๆอ่ะ ขัดด้วยเครื่อง ดี เอ ไม่ออกอาจจะต้องขัดด้วยโรตารี่ด้วยนะครับก่อนลงบางคันหลุดจากโรตารี่ไปกระดาษทรายเลยนะครับเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาในการทำงานด้วยแต่ว่ากระดาษทรายเนี่ยเวลาขัดกระดาษทรายเสร็จจะต้อง ลงโรตารี่แต่ต้องเข้าใจอ่ะบอกเลยว่าการทำ detailing จะต้องเข้าใจนะครับไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราเปิดร้านมาขัดได้เลยนะ ผมเปิดมาสิบเอ็ดปีนะครับมีมีทั้งผิดพลาดมีทั้งให้ความรู้มีทั้งประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็ไม่รู้จะบอกยังไงสิบปีหมดเนาะอันนี้นะครับสำหรับอันนี้เป็นช่วงหนึ่งที่บอกว่าที่เห็นทำอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นน้ำยาเคลือบแก้วนะเป็นเพียง ไอ พี เอ ไอ พี เอ ก็คือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะฮะ คือแอลกอฮอล์ที่บริสุทธิ์นะครับ สามารถเช็ดพวกคราบมันคราบอะไรต่างๆออกได้หมดเลยแม้กระทั่งน้ำยาขัดสีนะฮะเราต้องการเพียงแต่ผิวรถแท้ๆเท่านั้นก่อนที่เราจะเคลือบแก้วถ้าไม่ผิวรถแท้ๆเราเคลือบแก้วไม่ติดนะครับถึงติดไปมันอยู่บนน้ำยา แล้วสักพักหนึ่งน้ำยาหลุดเคลือบแก้วก็หลุดตาม มันก็จะเกิดผลเสีย กับตัวผิวรถด้วยนะไม่ได้เกิดผลเสียของผิวรถหรอกไม่ได้เกิดผลเสียตัวผิวรถหรอกมันมันมันเสียโอกาสของลูกค้ามันเสียมันเสียดายน้ำยาไปอะน้ำยามันหายไปอะโอเคไหมฮะเพราะว่าเราไม่ได้เช็ดด้วย ไอ พี เอ ตอนตอนขัดเสร็จ แต่ใช้น้ำเช็ดก็ได้แต่บางทีน้ำยาขัดสีเนี่ยอ่า มันมันมันเงา มันมันจริงๆบางบางบางคันขัดแล้วเงาสวยเลยนะครับแต่เคลือบแก้วไม่ติดเคลือบแก้วแล้วไม่ติดทนไม่ติดนานก็เท่ากับเอ่อเหมือนทิ้งน้ำยาเคลือบแก้วไปฟรีๆนั่นเองนะครับแต่เพราะฉะนั้นนะฮะในการเตรียมผิวไม่ได้เพียงเพียงแต่การขัดเท่านั้นการเตรียมผิวต้องใช้ ไอ พี เอ จบก่อนเคลือบแก้วนะครับก็คือเราต้องเช็ดพื้นผิวให้เงางามให้สะอาดจริงๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะเคลือบแก้วจริงๆเข้าไปไม่ว่าชั้นไหนก็ตามนะครับเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วไม่ถูกกับความมันไม่ถูกกับน้ำมันไม่ถูกกับน้ำมันเพราะฉะนั้นน้ำยาขัดน้ำยาขัดก็จะมีอยู่สองแบบนะฮะน้ำยาขัดแบบน้ำมันกับน้ำยาขัดแบบน้ำนะครับน้ำยาขัดแบบน้ำมันเอ่อขัดเสร็จแล้วมันจะเงาเลยมันจะมันเลยแต่ถึงเวลาโดนน้ำเนี่ย ไอ้รอยลึกๆอ่ะมันจะโผล่ขึ้นตอนหลังนะครับข้อดีก็คือมันสามารถส่งงานได้ไวนะครับแต่ว่าน้ำยาแบบน้ำเนี่ยถึงเวลาขัดไปแล้วถ้ามันไม่จบนะ มันก็ยังเห็นอยู่แต่ถ้าลงน้ำยาขัดแบบน้ำเยอะๆมันก็จะกบ มันก็จะกบร่องเหมือนกับ รองพื้นที่หน้าที่ทางภรรยาที่บ้านเอาไว้โปะหน้านั่นแหละนะครับโปะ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 อ้าวหน้าเนียนเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยน้ำยาขัดสีรถนะถ้าเราลงเยอะๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเออ smooth เลยแต่ถ้าเอา ไอ พี เอ เช็ด มันก็จะออกนะครับถ้าขัดไม่สุดจริงหรือว่าพื้นผิวไม่ไม่เนียนไม่สะอาดจริงๆมันก็จะเห็นนะมันก็จะเห็นขึ้นมาเลยอย่างเช่นรอยเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นแต่ที่ผมเห็นผมต้องแก้เลยนะไม่แก้เนี่ยถึงเวลาเคลือบมันจะมันมันจะโผล่ตอนหลังนะ ยังไงก็โผล่อ่ะเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วมันก็มีส่วนผสมที่ทำให้เห็นชัดเห็นเจนได้ตอนหลังเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจงานสำคัญอย่างยิ่งตอนตรวจงานสำคัญอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะมีมาตรฐานสูงขนาดไหนขึ้นอยู่กับเราเลยขึ้นอยู่กับเราเลยว่าว่าเราจะให้มันออกมาได้สุดขนาดไหนนี่ผมเฟรมไม่มีเห็นรอยสวิลแล้วโอเค แต่ผิวเปลือกส้มผมไม่ได้เอาออกนะบอกไว้ก่อนนะหลายๆคนบอกเอาผิวเปลือกส้มออกผมไม่ทำให้นะ ไม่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 ได้เป็นหน้าที่เรามันเป็นหน้าที่อู่สีนะครับเราเป็น detailing เราเป็นตัวเก็บรายละเอียดเราเป็นผู้รักษาสีรถนะครับสีรถมาเดิมๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้มาหนานะครับมันมีตรงนี้ด้วยพี่เอนี่ตรงนี้ตรงนี้ บริเวณนี้บริเวณนี้มองดีๆเห็นตรงนี้เห็น อ่า เราเป็นผู้รักษาสีรถสีออกมาจากโรงงานไม่ได้มาหนานะครับ ผิวเปลือกส้มที่ออกมาจากอู่สีมันมาหนามันสามารถเอาผิวเปลือกส้มออกได้แต่ออกมาจากโรงงานมันไม่หนานะครับมันเป็นเซ็นเซอร์ของคน คนทำมันเป็นเซ็นเซอร์ของเราถ้าเราผิวเปลือกส้มออกหมดเนี่ยบางทีมันบางเกินไปนะครับ บอกได้เลยถ้าใครอยากรู้เราเอาไมครอนหรือว่าไปถามไปหาข้อมูลเลยว่า สีที่ออกมาจากโรงงานหนากี่ไมครอน อืมไม่เกินสองร้อยบางคันร้อยแปดสิบ บางคันเก้าสิบนะครับแต่ถ้าออกมาจากอู่สีสามร้อยถึงหกร้อยถ้าคันไหนโป๊เยอะมีหกร้อย คันไหนไม่ได้โป๊เลยก็ต้องมีสามร้อยอ่ะอ่าเพราะนั้นมันแตกต่างกันคุณจะไปเอาอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผิวเปลือกส้มออกโดยไม่จำเป็นไม่ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนให้คำถามมาเอาผิวเปลือกส้มออกผมไม่ได้ทำนะ เราไม่ได้ทำนะครับถ้าเป็นรถใหม่ไม่จำเป็นนะครับมันมันมีได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเนี่ยอย่างคันนี้มันมันลื่นมันลื่นตาอยู่แล้ว แต่ละคันไม่เหมือนกันนะอ่าแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ยี่ห้ออีซูเบนซ์เอ็มเนี่ยไม่เหมือนกันผิวเปลือกส้มไม่ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูต้องดูด้วยต้องดูงานด้วย โอเค มิกกี้ไม่ ไม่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 รบกวนเวลาท่านผู้ชมแล้วนะครับวันนี้ขอออกจากห้องไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนึงตอนออกไปตรวจงานข้างนอกเนาะ สวัสดีครับ